สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันเมืองครับผมพบพอครับ ทีมงาน น่ารักจังเลยครับผมกับ ทีมงาน ทุกทีมงานแหละครับผมแต่ว่า ตอนนี้ เฮ็ดเมนูล่อบาริโคเจ้าของพื้นที่นะครับผมเจ้าของพื้นที่ก็ท่อมทำใจแต่ว่าคือ หลังคาคือบ่มีเนาะ <laughs> ผู้ใดเพิ่นไปทางไหนเนาะ แล้วก็ เซฟใส่คือกันครับผมแต่ว่า เดี๋ยวจะเป็นกุ๊กเป็นเซฟกับบ่าวอาครับมื้อนี้ กำลังให้เพิ่น นี่แต่ว่า เมนูอาจจะ ก็เดี๋ยวแนะนำมากไหมครับผมก็เลยอยากลองเบิ่ง ไอ้โครงไก่ว่าซั่นมากันลองเบิ่งเด้อว่าซั่นมันสิ มันสิกรุบๆกระดูกมันสิผุเฮาสิยำเบิดทั้งกระดูกก็ได้ครับผมผมก็เลยอยาก นำเสนอเมนูนี้ครับผม ว่ามันสิเป็นจังใด รอถ้าชมผมสิ ผมสิเฮ็ด สูตรซื้อมาสองกิโลครับ กะโลบ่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 แพงปานใดครับโลละสามสิบบาทกับหกสิบบาทครับผมสองกิโลก็ ก็ถือว่าจั่งซั้นละแต่ว่าเน้นเน้นสองซาวครับผม <laughs> กำลังสิเบิดแล้วล่ะขวดใหญ่หนึ่ง สองสามคน เซฟใส่เพิ่นเขาเมียอาบน้ำซื่อครับเดี๋ยวผมสิโชว์ฝีมือเอง กำลังจะให้บ่าวอาซับเพิ่นซับให้แล้วครับ สองกิโลห้าโตครับผมโค้งโค้งไก่โค้งใหญ่อยู่เด้อุ้ยคือหกบ่ เออห้าตูด นี่ครับ
ตัวได้ตัวสอง
อืม เดี๋ยวผมกำลังเฮ็ดกับหอมอยู่ หอมกับ รู้สึกว่าจะร้องไห้ไปแล้วครับ <laughs> เสียบตา ซอยหอมผมจะเฮ็ดสูตร เด็ดของผมเอง เดี๋ยวสิโชว์ฝีมือเองครับ โอ้ บ่าวอาเพิ่นสิย่างกัน ตูด ไก่ครับผม
ถ้าคุณรู้จักผมแล้วคุณจะรักผมเอง by แจ็คกี้แม่สุวรรณ
ครับกำลังเฮ็ด ขนมโอ้ยเฮ็ดน่ากินทา เจ้าของพื้นที่ครับผม เออ
ตัวได้ปะ
เลยสับเลยเนี่ย ว่าผมสิ เฮ็ดเครื่องปรุงเน้นเครื่องปรุงครับผม เออ เฮ็ดแล้ว กินมื้อนี้เป็นแม่ครัวเองครับผมพ่อครัวแม่ครัวสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับหอม ข่า กระเทียม แบบ มี หัวหน้าเพิ่นแนะนำมาครับว่าลองเบิ่งเด้อว่าซั่นว่าจะกันแต่ไก่ ลองเบิ่งกระดูกไก่โครงไก่ลองเบิ่งว่าซั่น ก็เลยว่าสิ แต่ว่ายำได้เบิดครับผมยำกระดูกละลายในปากเลยเลย จักหน่อยจวดๆเออ รายการอยู่เว้ย
ไปปั่นของข้าวอยู่
ไว้ ซอยหอมซื้อกับข้าวอยู่เด้ ครับ อีกอย่างเดียวผมซอยเป็นรอบนึงแล้วน้ำตาผมไหลเลย ยามเราไปตำมันจังละเอียดครับเราต้องหั่นบางๆหน่อยตั้งแต่ไข่กระเทียม โอ้ลืมปิด ประตูรถครับ ได้กุญแจดังหน่อยเสียง รถดัง โอ้ ลองมึงครับ อืม ผมว่า สิเวิร์กอยู่ผมว่ามันกระดูกมันมันพลอยไหมครับเพราะโครงไก่มันไก่ตัวน้อยเนาะไก่
นอนก็คง
บ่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 กี่เดือนนะเขาก็มา สำแหละ ยำได้เบิดว่าซั่น เดี๋ยวผม นี่ครับเตรียมหม้อหนึ่งมาแล้วกัน ครับอืม
อ่อนนี้แล้ว
แบบโอ้อย่าไปเฮ็ดว่าซั่นพวกไก่อันนั้นเอาโค้งนี่ลองเบิ่งว่าซั่น
มัน มันแซ่บกว่ากันพร้อม
กระดูก ยำ พลอยผุ
กินมันได้กันว่ามันไหม
อืม
ต้องหาไก่น้อยแน่เป็นหยัง
เฮ้ย โอ้ย เบิดเท่านั้นแหละครับ นี่แหละครับไก่สองกิโลโอ้ย โครงไก่สองกิโลครับผม นี่มียังบ่ครบด้วยครับนี่อันที่ผมซอยไว้อยู่นี่ ครับมี ข่า ข่าหอมแดงครับกระเทียมครับเดี๋ยวผมจะตำรวมกันเลย เดี๋ยวจะมี ตะไคร้กับใบกะเพราผม ตำใส่กันยังหอม นี่แหละครับ เดี๋ยว ตำพริกแห้งก่อนครับ นี่ตำผสมกันเลย โอ้ นี่ครับ สิบ่นัวได้จังไดครับผม สมุนไพรล้วนๆครับ นะครับเน้นเครื่องเทศเล็กน้อย นะครับชีวิตต้องมีแดดเล็กน้อยครับผม เออเชิบเชิบ เชิบเชิบ โอ้ นี่ครับ ก็มีแดนเล็กน้อยครับผมแดนแดนไปม้วนๆไปครับผมนี่ครับมาเบิ่งสูตร นวลนัวผมเองครับผม
ใช่แน่ครับ
นี่นะ ไว้ใส่หอดกะปิพร้อมเด้นี่
แน่ไหม
บ้านพริกแกงพุ่นเนาะ
เขาควรไหม
นี่
เออ
อันนี้กระกระเทียมเจียวผมผมสิใส่พร้อมเด้ มันหอม นี่
ไม่ได้เกี่ยวของเด้เกี่ยวเลย
นี่
เกี่ยวไม่ทำไม
บ่สั่งสั่งมาเอิ้นซื้อตามร้านบ่ได้เกี่ยวเองครับผม
มันไม่มีทำไมเกี่ยวใส่ข้าวต้ม
อืม พอดีผมบ่มีน้ำตาลแต่ผมสิใส่น้ำเจียวกระเทียมดองครับผมเอ้ยน้ำกระเทียมดองใส่ คลุกให้เข้ากันก่อนจังใส่หม้อหนึ่งครับผม ออกหวานๆนิดหน่อย เผ็ดเปรี้ยวหวาน พริกไทย ป่นครับผม
ไม่ครับตะไคร้ก็ใส่แล้วบ่
เดี๋ยวแต่ใบกะเพรานั่นล่ะมาห้องหมอจักหน่อยแห้งดี
เออใส่ก่อนไปยังใส่อยู่ไทยก็ได้ใส่บัตรปรุงก็ได้ครับ เขาเห็นเห็นว่าหน่อยอยู่รอนี่ละเห็นอยู่มึน ต้นหนึ่งสองต้นนี่ละเห็นอยู่
มาห้องหมอแห้งดี หาให้เนี่ยก็ได้ นี่ตัวละนี่ละ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็น
โอ้หอมแล้วครับ โอ้ได้การได้การ สิบ่ เข้มข้นแดงเลยครับเพราะว่าเครื่องปรุงสุดยอดแล้ว ใส่เบิดทุกอย่าง
ต้นเขาบ่ตายที่มันข่อย มันน่ะเพียงแต่หญ้าไปใส่ตัด
เอา
ตัดขาด
หอมๆไปเมื่อกี้ไปทั้งในเบิด โอ้หลายเลยครับจนได้ใส่หม้อพุ่นแหละตั้งแต่ที่เต็มหม้อ หนึ่งพุ่นละ เป็นใบกะเพราหรือว่าอย่างหัวละพาก็ได้ครับมามาห้อง ห้องก้นหม้อครับผมบ่ให้มันติด นี่สูตรผมเด้
ไม่มันดำแม่นบ่ห้องคุณหมอ
นี่ครับกำลังสิเอาสูตรใดกันแน่นะครับความหมายแต่ว่า เก็บเต็มหม้อครับผม ขนาดโครงไก่เด้นี่ นะครับ เอ้ยเอานี่ครับ
โคกมาแซงที่สูใส่พอดีเลย
ที่ นี่บ่
เออเอาที่ตู้อ่ำ
โอ้
พอดีเลย
อีกสูตรหนึ่งแต่ว่า
พอดีเลยแต่ว่าจับไม่ได้ของบัด
อืมถือโอเคอยู่ครับนี่แหละครับสูตรโคก
โคกโลน
อบ นี่ครับเบิ้งเอาผมผมสูตรนี่สูตรโคกครับผม <laughs> แย่ไปน้ำขอบโคกก่อน มันจะเป็นเพราะว่าโครงไก่มันมีมีน้ำไหลอยู่ครับอยู่ข้างในผมเลยเฮ็ด แบบสูตรใหม่นะก็หมาย
น้ำตั้งทั้งโคกไก่
อืม <laughs> นี่ครับ เฮ็ดกระดาษทิชชู่อ้อมไปเลย เดี๋ยวจะรอเบิ่งตอนมันฟิวครับ แต่อ้อมไปก่อนก็หมาย ให้มันเปียกนะให้มันอายขึ้นมามันจะเปียกมันจะเดี๋ยวมันจะ สีแนนเองครับผม ไปว่าข้างเลย ไปแล้วครับ รอคอยบาริโคกลับมาผลละจะกินได้ปงครับผม
เดี๋ยวว่าขาบดกันเลย
นี่แหละ สูตรโคกนี่แหละเขาเอิ้น
โอ้ยเฮ้ย
โอ้เก็บ
โอ้ยยับตัวนี้
หนึ่งสองสามตัวนี้
ไม่ตัวนี้
เออใครก็หมอต้มมันยังก็ต้มปลาอยู่หรอกครับผม โอ้ยเสพเพิ่นมีเห็ดขมมาก้อยครับผมมื้อนี้เดี๋ยวผมมีโอ้เป็นแต่แซ่บของเพิ่นอยู่จน เบ้ยได้การได้การครับผม หอยเขาว่าบ่กินเผ็ด <laughs> โอ้นี่ครับก้อยเห็ดขมครับผม มันบ่ขมเด้ครับยามไปกินน้ำเสพเราเห็ดต้มอย่างดี
หวานไปเล่นแล้ว
โอ้ยสูตรหวานเลยเศร้าขมไปเลยครับผม
หวานไหม
โอ้เปรี้ยวขนาดเลยป่ะ
จางไหมบ่
นี่ครับเสพใส่กำลังคุณคิดว่าใส่รถบ่าวเลโคไหม
เดี๋ยวบอกว่าจะแม่น ทำนี่
ใส่รถแม่บ้านอ้น ใส่รถผัวหลวงเมียหลวงพ่อ <laughs> กำลังมาครับรถอีแตนแต่คือเสียงเครื่องเนี่ยคือบ่เร่งแห้งๆขึ้นแต่เก่าอ่ะ แม่นบ่คือเสพ กำลังลุ้นครับผม ไม่ขี่ควายแทนหรอกเหรอก็หมาย
บ่บ่แม่น
โอ้ยบ่แม่น โอ้ยบ่แม่นครับผม <laughs> โอ้ยบ่แม่นละคือสิบ่ทานแล้วซะนะ จนดึกแล้วครับ กำลังลุ้นกันอยู่ว่า <laughs> แม่นรถบาเลโคว่าโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นครับผมคือสิบ่ทานแล้วล่ะ
เอามันไปมันไปยังไงก็รอกระเดียอยู่
เดี๋ยวถามเบ้าอาไปที่นี่ใส่เป็นซื้อดีจีครับผม ดีจีมากกับสิบัจวดเขาแล้วครับผมกลับบ้านพักไปหาอยู่หานอนครับผม นี่แหละครับ สูตรหม้อเตากันเลย <laughs> กำลังลุ่นหม้อครับอยู่ครับผม
หมอหอมเนื้อกันเลย ไฟหันมีมันหันอายหอนหมอนอาย
ถึง ตุนไปเรื่อยๆครับผมถ่าบาเลโคแหละแต่ว่าหามันเดือกหลายกะสิกินก้อนบาเลโคแล้วครับผม <laughs> มันกะสิเข้าเลยเวลา เองก็ใกล้ขึ้นค้อนแล้ว
โอ้ยหอนอยู่ขึ้น
เราก็มีธุระปะปังของเราแหละครับผมบ่ได้นัดหมายกันไว้ก็ บ่เป็นหยังครับ มือต่อไปเรื่อยๆก็มาหากันเลยคือเก่าครับผมอยู่ดีไม่แห้งนี่ล่ะนี่ล่ะ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งผลงาน กันไกล สูตรโคกสากครับผม นี่นะครับสองสามชั่วโมงผ่านไปครับผมบ่าวเลโคไม่มา ขออนุญาตกินก้อนเด้อมือนี่เอ้าบ่งเลยครับคิดว่าหอมมากแหละครับผม
เรานอนหาเรานอนเฝ้ารถอยู่พุ่นน่ะอยู่ให้
เออรถสงสัยรถค่ารถรถเพ่มั้ง นี่ครับสูตรโคก เอาตั้งเลยตั้งใส่ก็ได้ ว่ารู้สึกถึงว่า
โอ้ยมันฮ้อน
โอ้คือฮ้อนแท้
มันฮ้อนมันต้องทิชชู่ยังไง
สุดโคกจริงๆ
ทิชชู่ใส่ทิชชู่มันไม่มีใส่ใบตองอะไรก็เลย
นี่ครับอยากให้เบิ่งบรรยากาศโอ้ยอยากเบิ่งตอนตอนเปิดครับผม
เปิด ให้เปิดเปิดเลย
ว่าเปิดเลยตัว
คือพงนะ
บ่อันเราต้องเออ โอ้โอ้ ครับคิดว่าสุกอยู่นะ
ว่าจะสุก
เปื่อยบ่เปื่อยบ่คิดว่าเปื่อยอยู่ครับอืม อืมโอ้เดี๋ยวสิจางนิดนึงครับผม อย่างนี้ต้องเฮา กะเอาแต่ว่าเปื่อยครับผม โอ้เด็ดเด็ดเด็ดครับผมสูตรนี้
ลูกชายพอดี
นี่แหละครับ กันโครงไก่เต็มหม้อ มีทั้งก้อยเห็ดขมครับผมกับตำบักหุ่งครับผม แต่รอแล้วรออีก ต้องกินก่อนบริโภคแล้วครับผมมันดึกแล้วจนไก่จนเปื่อยหมดเนาะ
เกี่ยวอะไรบ้าง
เนี่ย
แต่ว่ามันสูตรเด็ดอยู่แล้วครับ
เที่ยอยู่แต่ว่าท่านได้ปรุงแล้วอยู่
ก็อยาก กันแบบ
แล้วเกี่ยวกัน
แบบเปื่อยๆไปแล้วครับผม
หาอยู่
นะครับ กันไก่ โครงไก่ ห้าตัวปาด โคตรเลยครับผม
โอ้ยยังคิดว่าเบิด
โอ้โหดุกดิก ดีใจของพึบแล้วนี่
ดวงดีทุกดิก
ดวง
มาเงี้ยเงี้ยย้ายเอานี้แล้วมา
ดวงดีครับ <laughs> บ่
ย้ายเอาขึ้นนี้แล้ว
ดวงดีดุกดิกแล้วบัดที่นี่แต่ว่าของบดแขนเบิดออกว่าความหมายก็เลย นี่ครับ กัน นี่ครับมันจะเป็นนี่ก็มันจะเป็นกระดูกอ่อนๆครับผม เอาหย่ำเบิดเลยก็ได้จริงๆ แต่ว่าสุกดีขนาด
ห่วย
อืม
มันบางแนวเลยเขียน ตรงน้ำมันลดนี่เนาะ
อืม
อืม นั่นแล้ว
อ
น้ำ
ื
นี่นี่น้ำ
มแน่นอนแน่นอนครับผมแต่สูตร สูตรสมุนไพรครับผม ถ้าตำหุ่งกับเซฟกันครับผม กำลังบรรเลงอยู่ บรรเลงลีลาปลาแดกนัวๆกับควงสากอยู่ <laughs> บาลูโคคือสิบ่ได้มากินน้ำมูแล้วครับเพราะว่า เดึกแล้วขออนุญาตกินก่อนเพิ่นล่ะ แม่บ้านแม่เรือนมื้อนี้คือยัง ขัดปลาเข่าเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> อ๋อ เพิ่นมีการกระแทกความนี้บ่ให้เสียงดัง
ต้องการซ่อนบ่
มันบากันนะ
น้ำปลา
อืม
ปลาหน่อไม้มันตากผมไหมนี่
อ้าวลองเบิ่งนะครับเด้อ โครงไก่ก็โอเคอยู่เด้เนื้อหลายคือกันครับผม
ยังอีก
โดยเฉพาะส่วนคอมัน
ยังอีก
อ้าว
มันคุ้มมาง่ายของมัน
ด้วยความ
มันง่ายแต่ได้ดีมีที่ไหน
อืม
บ่มีดีดอก
อืม
นี่แซ่บหือตัว
มันง่ายแต่มี มีแห้งเห็นว่าจะว่าอยู่เจ้า
อืม
ทิมคุณตายังแม่น
โอ้ คักแล้วครับบัดที่นี่ เต็ม เอา เอาขออนุญาตนะครับบัดที่นี่
ขออนุญาตว่าดอก
ขออนุญาตแห้นกันครับผม
เอาเจียวเจ้าทิมไม่ค่อย
นี่ครับบรรยากาศบ้านๆ <laughs> ได้การแล้วครับ ขออนุญาตจักหน่อยเพราะว่าใส่เวลาด่วนเพราะว่ารอถาบ้า ถาแม่บ้านบ้าวเลโคมากินข้าวน้ำกันแต่ว่า เราคงคงสิบ่ได้มากินน้ำกันนะครับเลยขออนุญาตกินก่อน <laughs> เดี๋ยวเสียบถึงมานั่งเลยก็ได้ ครับมีก้อยเห็ดขมแล้วก็
เพิ่น
ตำบักก้อย
เพิ่นอยากโซ่หุ่นเสเพิ่นอยากโซ่หุ่นตัวอย่างคนเห็นหุ่นเพิ่น
ลาบง้อเขียว
เพิ่นกินนี่จ้ะ
นี่ บอกไปเลยว่า ละลายในปากครับผม
เนาะ
อืม
เจ้าไปอีกอ่ะ
อืม ไม่การอยู่เลย พริกกระเทียม
อืมจะต่ำหุ่นต่ำหุ่น
หัวกระเทียมหมูแซ่หลาย ทั้งขา
อาหารไหม บ้านเผ็ดด้วยท่า
อืมใช่แล้ว อืม เอาเรียกออกก่อน
เรื่อง
จังจังหวะอันใดครับผม
ย่านตัวนี้
อืม อืม
เราว่าเป็นหุงเป็นหุงเดี๋ยว
ขวดที่สองเลยครับ
ยังบ่ของแม่บ่
เอาไว้ของเจ้าเลย
เอาเสียหลัง โอ้พูดดิทั้งหัวเจ้า
ก็จังหน้าที่เจ้าอยู่
เขามากินเลย
อืม เปื่อยบนแล้วครับ ในการนี้เว้ย
ใส่ยิ่งหนูแม่นก็ย้อนเราดิเด้อบ่ได้มันแนวอื่นเด้อ
อืม
เป็กแล้วไปยิ่งเนาะร่องตัว แม่นตะนายเด้อร่องมึงตัว
อืม
แม่นบ่เลย
เปื่อยอีดีป่ะ เปื่อยดีขนาด
ให้เกียรติมึงดูเป็นหยัง
อืม
ฝนตกดินโอ้ยมีงวดเดียวเด้อยิงหนุ่มได้ถึงใจกินสองขาบก็บ่ใส่ไม่ใส่กินสี่มื้อยังเอามาให้
อืม
ว่าค่อยออกไปกิน ปิ้งหมูใหญ่
ถูกว่าแม่
อยู่ห้องน้อยไหม
อืม
อยู่ห้องน้อยมึงไอ้ก็ยิงได้หนูห้องน้อยหลายอยู่แต่ว่ามันเปียก
กินหนึ่งวันสามรอบ
เงียน ให้ว่าฝนตกฝนตกหนูบอกมันแม่นเด้อ บอกอยู่ไม่ใช่
มันก็ลงเด่นน้ำเหมือนกันเนาะ
มันยังย่านมันยังมาหากินง่ายมันมันออกจากหัวยังออกไก่ซ้ำ บ่บ่ออกขุดหวยไม่ซ้ำ เตียวเลยยังไอ้ไส้เห็นบ่ไอ้ไส้ขี่รถมาไต่มันกวักเห็นหนูแล่นข้ามทางไอ้เตียวเลยออกขุดหวยไม่
อืม
ว่าเขาไอ้กามุนเบิด เพิ่นว่า
อืมเบื่ออีดีครับผม
แม่นบ่
อืม
ไม่ใช่ เมื่อเราทำเรื่อง ไล่ตีหนู
อืม
เอา
ไม่การอยู่
นี่ปากอยู่ตายอยู่มา
อย่าปากกับปาก โอ้คอนเนี่ยดำหน้าอยู่ตอนเนาะเห็นบอกเขาแต่มันก่อกันเนี่ยมันในบ้านเขาเนาะ
รอถา
เขาก็เขาเกิดลูกเขาทำมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมีเล็กแค่ อยู่มาไทยมาเดี๋ยว มันมีฮอนด้าคนนี้ เจ้าชั่วว่ามันบ่อยเจ้าว่าเมื่อแต่มันกอกไอ้อันอยู่ ได้ตัวตัวข่อย เอาของกินไง มันปาก
อืม
มาอะไรกันบน
อีแตนเด่น
นี่ยังแม่นมุงเพิ่นยังแม่นมุงเพิ่นอีแต่มันไฟตา
เสียงอีรถอีแตนนี่
เบิ่งไฟตาก็รู้แล้วไฟตาก็แกง
มีหลังไฟหลังคาป่ะ
มันง่ายๆเลย
อืม รอคอย ผัวหลวงเมียหลวงครับผม <laughs> ใจว่าเป็นแต่อยู่เลย
ช่วงนี้ นอน
รอถ่า
ว่าช่วงนี้อย่าแก้กันตัวมันมีหลังคา
อืม
ห้อนพร้อมดิ มายามหนาวแต่เบิ่งแม่มันนี่มาสั่ง สำนักคนน้ำกัน ช่วยกัน
ก็แบบ โค้งไกลอากาศเลย
ไม่การมัน
ละลายในปากครับผม
มันอ่อนเนาะ
อืม อืม สุดยอดเลยครับผมได้การได้การละลายในปากเลย
เร่งเร่งไป
สุด สุดโคกสุดสุดสากสุดโคกแหละครับผม
ทำทางทำมันนี่บ่
โอ้ ในที่สุดก็กลับมาแล้ว
ผมก็อยากจะบอกอยู่
เมียหน่อยเมียหลวงเขาถ่ายอยู่เขาคิดฮอดว่าสั่น
โอ้สวัสดีครับ
<laughs> เอาขึ้นยางเป็นถึงสั่น
นี่ทำไมต้นยืนของตั้งร้อนมันอยู่ล่ะ
อืม
มันเน่าโอ้ยบ่แล้วเสียอันตรายอีกแปลงนึง
อืม
มันของเปลี่ยนอยู่หรอกว่าแต่ว่ามันเปลี่ยนออกเดี๋ยวเปลี่ยนสักก่อน
โอ้เรามาแบบบริโยคครับเมื่อนี้เราเสียว่าเราเมื่อยอีหลีครับผม
ห่วยมันแต่สามมันที่บ่ขึ้นเลย
<laughs>
ลิงเนี่ยมันมีเวลาเด้บ่ว่าไปเฮ็ดงานมันบ่ไปที่มันนั่น
เออ
ลาลาได้ลาซ้ำนี่นี่
มื้ออื่นสิเป็นสิลาอีกบ่
ไว้ลาจังได๋ว่ามันจะเข้ามา
บ่
แม่น
โอ
ข่อยลาวัน้เสาร์นี่
คือเฮ็ดให้แม่น้อยแม่หลวงเขาคิดฮอดให้อยู่นี่
คือลำคือควายติ
เออลำค่อยรถรถคันใดก็มาโอ้ยแม่นบ่น้อแม่นบ่น้อ
เออ ไปนี่คือหอดคักแท้มาก็บางเลยก่อน
เออ วาย
จุดประสงค์นี่หมายว่ามันเป็นอะไรคือคือหอดแท้
โอ้ยดากเจ้ามันสวยงามเด้
ว้า กินหอดหลายกินหอดแห้ง
เสียใส่ถือใจเด้
เส้นสามเจ้าเด็กตันเส้นแซงเจ้าเด็กตัน
ว้าย เอาครับผมมาจังหวะสุดท้ายครับผมอยู่ดีมีแห้งเด้ออาทิว่า
มันมวนครับสนุกสนานฮะเฮฮากันไป
มวนมวนน้ำมวนน้ำมวนครับผม อืมได้การครับผม
บ่ได้เงินหมื่น สองหมื่นหมื่นสี่บ่หมื่นห้าบ่
สวัสดีครับ
โอ้เพิ่นคือหมัน
อยู่ดีมีแห้งครับ
หมื่นหมื่นสามนี่
แต่ว่า